เย้ครับ สวัสดีครับ
อ้าวลูก เป็นไง อื
สวัสดีครับ
ม ย่าทำปอเปี๊ยะไว้ให้นะ เอาไปทานสิลูก
ครับ
ไป
สวัสดีครับแม่
เออลูก
ผมซื้อบะหมี่มาฝาก
อืม
เอาเผื่อไว้กินตอนเย็น
ได้
ขายดีหรือเปล่าอ่ะ ทำไมกลับบ้านไวจัง
ตลาดเช้าวันเสาร์อ่ะ เก้าโมงแม่ก็กลับบ้านแล้ว คนเข้ามาซื้อกับข้าวใส่บาตรกัน เออ เดี๋ยวแม่ลืม นี่
อะไรเนี่ยแม่ นี่มันเงินค่าอะไร
ช่วงเนี้ยแม่เห็นแกลำบาก เอาไปจ่ายค่าเทอมไอ้ปอนก็ได้นะ
โถแม่ แม่เป็นแม่ค้านะ แล้วแม่จะเอาอะไรใช้
เงินเนี่ยแม่ได้จากกอชทุกเดือน ลูกเอาไปเถอะ
นี่มันเงินเกษียณของแม่นะ แม่อย่าทำเหมือนผมโง่ได้ไหม นี่ปัญหาผม ลูกผม เดี๋ยวผมจัดการเอง
แกเป็นลูกแม่นะ ปัญหาของแก ก็คือปัญหาของแม่เหมือนกัน แม่อยากเห็นปอนมีอนาคตที่ดี มีความสุข แล้วก็มีพ่อที่เลี้ยงดูเขาได้ อนาคตมันไม่แน่นอนนะลูก ลูกต้องหัดวางแผนบ้างนะ รู้ไหม
กองทุนการออมแห่งชาติ มุ่งสร้างฐานการออม ขับเคลื่อนบำนาญภาคประชาชนอย่างทั่วถึง